ฉันขอขอบคุณเงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทุกทาง เงินมีค่ามากมายมหาศาล ในชีวิตของฉัน เงินเปลี่ยนเป็นสภาพบ้าน ทำให้ฉันมีบ้านที่อยู่อาศัย เงินทำให้ฉันมีรถ ได้ท่องเที่ยว ได้ไปในทุกที่ที่ฉันอยากไป เงินทำให้ฉันได้ซื้ออาหาร ขนมอร่อยๆ ของที่ฉันอยากกินทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้ เงินทำให้ฉันได้ไปท่องเที่ยวตามสิ่งต่างๆที่ฉันอยากไป ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือทะเล เงินพาฉันไปทุกที่ ฉันรักเงิน เงินทำให้ฉันได้จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเล่าเรียน ค่าใช้จ่ายต่างๆที่อำนวยความสะดวกให้กับฉัน เงินช่างมีค่ามหาศาลมากมายเหลือเกิน ฉันชอบเงิน ฉันหลงรักเงิน ฉันคือหัวใจของเศรษฐี เพราะเงินรักฉัน ยิ่งฉันอารมณ์ดีมากเท่าไหร่ เงินยิ่งวิ่งเข้าหาฉันมากขึ้นเท่านั้น ฉันรู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกชื่นชมเงิน เงินอยู่รอบตัวฉัน ฉันรู้สึกถึงความร่ำรวย ฉันเปิดรับเงินทุกช่องทาง ยิ่งฉันอารมณ์ดี เงินยิ่งวิ่งเข้าหาฉัน เงินมากมายมาหาฉันเจอเสมอ ฉันหลงรักเงิน และเงินก็หลงรักฉัน ฉันมีเงินมากมายในบัญชีธนาคารของฉัน เมื่อฉันร้องขอเรื่องเงินจักรวาลต้อนรับให้ฉันอย่างรวดเร็วเสมอ ฉันพร้อมยกระดับการเงินของฉัน ฉันมีเงินมากมายตามความต้องการ ฉันรู้สึกซาบซึ้ง ชื่นชมเงิน ฉันรักเงิน ฉันรักเงินทุกๆจำนวน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินติดตามฉันไปทุกที่ที่ฉันไป เพราะเงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน เงินคือพลังงานที่ดี ฉันมีความสุขมากๆ เมื่อได้อยู่กับเงิน เงินคือความรัก เงินคือความสุข เงินคือความสะดวกสบาย เงินคือความอิ่มท้อง เงินคือความสบายใจ เงินคือบ้านหลังใหญ่ เงินคือการท่องเที่ยว เงินคือความมั่งคั่ง ความมั่งมีของฉัน เงินคือสุดที่รัก ฉันอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมหาศาล มันคือของฉันโดยสมบูรณ์ ขอบคุณเงินที่เข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับเงินที่เข้ามาหาฉัน ยิ่งฉันสร้างคุณค่าและส่งออกไปมากขึ้นเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งเข้ามาหาฉันมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณที่เข้ามาเป็นหลักฐาน ตอกย้ำถึงมูลค่าและคุณค่าในตัวฉัน ที่ฉันได้สร้างคุณงามความดีให้กับโลกใบนี้ ให้กับผู้คน และนั่นยังหมายถึงศักยภาพที่ดีของฉัน ฉันสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ฉันมีมูลค่า ฉันรักเงิน ฉันรักเงินทุกบาททุกสตางค์ในโลกใบนี้ ฉันรักเงินทุกสกุลที่อยู่ในทุกเศรษฐกิจ ฉันขอบคุณเงินที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันรู้สึกสะดวกสบาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันรู้สึกดี ปิติสุข และช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น มากขึ้น ฉันขอบคุณความมั่งคั่ง เหลือเฟือ อุดมสมบูรณ์ เพราะเงินและจักรวาลนี้คือสิ่งเดียวกัน พลังงานเดียวกัน ย่อมดึงดูดกัน ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล และฉันก็เป็นคนโปรดของเงิน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน เราจึงถูกดึงดูดเข้ามาหากัน ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน เงินจะหาฉันเจอเสมอ เพราะฉันอยู่ในคลื่นพลังเดียวกับเงิน คือความรัก ความมั่งคั่ง ร่ำรวย เหลือเฟือ และประเมินค่าไม่ได้ เพราะฉันคือความสุข เงินคือความสุข เราคือคลื่นเดียวกัน